สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการสภาเกษตรกรออนทัวร์นะครับวันนี้ทางสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ จะพาทุกท่านนะครับไปชมนะครับชีวิตวิถี ของเกษตรกรนะครับที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนี่แหละที่เป็นเกษตรแบบทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานที่ครบวงจรมากๆนะครับทั้งพืชทั้งปศุสัตว์ทั้งประมงนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปติดตามกันครับ
ครับก็ที่นี่นะครับแหล่งเรียนรู้ ครับท่านหัวหน้าครับเราเข้ามา ที่นี่นะครับจะให้เป็นมาทะลุพื้นที่ในด้านการเลี้ยงปู ครับวันนี้นะครับก็จะพาเข้าสู่นะครับแหล่งเรียนรู้เกษตรผสมผสานต้นแบบพึ่งพาตนเองบ้านโคกสูงเกษตรทฤษฎีใหม่ศาสตร์พระราชาหรือเศรษฐกิจพอเพียงของ นายวินันท์สุประสบเกษตรกรตัวอย่างของอำเภอพนมดงรักนะครับในด้านภาคการเกษตรจัดการบริหารพื้นที่ให้เหมาะสมกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในช่วงยุคโควิด นะครับ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ศูนย์เรียนรู้นะครับโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับที่ตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะครับว่ากิจกรรมนะครับในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับไปพบกับท่านกำนันวินันท์สุขประสบครับสวัสดีครับท่านกำนันครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งสถานที่แหล่งเรียนรู้นะครับสำหรับเกษตรกรที่สนใจในการปรับเปลี่ยนในการมาทำเกษตรทฤษฎีใหม่หรือว่าง่ายๆคือเกษตรผสมผสาน
ครับ
นะครับทั้งพืชทั้งปศุสัตว์ทั้งประมงที่นี่มีพร้อมนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอยากจะให้ท่านกำนันได้เล่าถึงความเป็นมาของศูนย์แห่งนี้ก่อนว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ครับผมก็ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
ครับสวัสดี ท่านพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับหน่วยงานภาคราชการ
ครับ
ทุกภาคส่วนทุกภาคีเครือข่ายนะครับผมนายวินันท์สุประสบนะครับก็ มีความตั้งใจนะครับที่จะเดินสานต่อนะครับในเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่หรือศาสตร์พระราชานะครับ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็มีโอกาสนะครับ ได้แสวงหา องค์ความรู้จากปราชญ์ผู้รู้จากหน่วยงานภาคราชการต่างๆภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับก็เลย
ครับ ครับ
มีความตั้งใจ ในตัวเองด้วยมีความมุ่งมานะแล้วก็ ใจรักด้วยครับใจรักที่ชอบก็คือใจรัก
ครับผม
นะครับก็เลยเกิดนะครับเกิดความคิดนะครับคิดทำนำเปลี่ยน
ครับ
นะครับก็ได้ไปเจอ หลายๆจังหวัดหลายๆพื้นที่นะครับ
อืม
หลายๆปีมาก็เอามาประยุกต์ใช้พอมาประยุกต์ใช้ เข้ากับชีวิตประจำวัน เราก็เลยเกิดใจรักพร้อมด้วยครอบครัว
ครับ
นะครับครอบครัวมีคุณแม่นะครับ
อือฮึ
มีคุณแม่มี พี่สาวมีหลานนะครับก็ได้เกิดจิตสำนึกรักบ้านเกิดด้วยแล้วก็
ครับผม
มีความ อยากเผยแพร่ออก สร้างองค์ความรู้ในด้านเศรษฐกิจพอเพียงหรือเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับผม
นะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อเป็นต้นแบบเพื่อเป็นตัวอย่างในการทำการเกษตรแบบหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับผม
ครับ ครับผมก็ถือว่าเป็น ผู้นำนะครับที่มีวิสัยทัศน์นะครับจากคำพูดที่ผมได้ยินก็คือคิดนำทำเปลี่ยนนะครับสี่คำนี้ก็เป็น
เปลี่ยน
เหมือนกับแนวทางเป็นเข็มทิศให้ท่านกำนันได้ดำเนินกิจกรรมในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่จนถึงปัจจุบันจากอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ กี่ปีแล้วฮะที่
ก็ที่ได้เข้ามาปรับบริบทที่มีแรงบันดาลใจนะครับจากคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรจุดที่เริ่มตรงนี้ก็ตั้งแต่ปี
ครับ
59 นะครับ
59 ครับผม
ก็มีโอกาสได้ไปร่วมกับสภาเกษตรจังหวัดสุรินทร์นะครับที่ได้ไปพบปะไปแนะนำแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ได้องค์ความรู้จากพี่หน่วยงานแนะนำว่าได้ให้ไปรู้จักเครือข่าย
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ในสมัยประมาณปี 59 นี่แหละครับก็เลยเริ่มเป็นรูปร่างเป็นบริบทขึ้นมา
ครับผม อืม ครับ
ณเท่าวันนี้
นะ
ครับผม
ครับผมก็ประมาณ 4-5 ปีนะครับที่ศูนย์แห่งนี้ก็ได้เป็นรูปเป็นร่างเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับถ้าดูข้างหลังนี้ก็จะเป็นเหมือนกับแหล่งเรียนรู้ของหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรเลยทีเดียวนะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของกิจกรรมบ้างนะครับว่ากิจกรรมนะครับในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับ ครับก็จะหลักๆนะครับก็จะเน้นเรื่อง เกษตรผสมผสานนะครับไม่เน้นเชิงเดี่ยวนะครับจะไม่เน้นเชิงเดี่ยวจะเน้นเรื่องผสมผสานนะครับเพื่อความอยู่รอดเพื่อความอยู่ได้ด้วยการพึ่งพาตัวเอง
ครับ ครับผม ครับ ครับ
นะครับก็จะมีด้านปศุสัตว์นะครับด้านปศุสัตว์ด้านปลูกผักนะครับด้านประมง
อืม ครับ
นะครับด้านหมุนเวียน
ครับ
นะครับในด้านเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยง
อืม
หลากหลายนะครับ ปลูกพืชหมุนเวียนทดแทนแบบใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์คุณค่ามากที่สุดในพื้นที่นะครับผม
ครับ ประมาณกี่ไร่ครับทั้งหมดนี้
ก็บริบทในเนื้อที่ที่นี่นะครับก็จะมีทั้งหมดประมาณ4ไร่กว่าๆนิดหนึ่งนะครับเราก็จะแยกส่วนที่เข้ามาก็จะมี
ครับ ครับ
แปลงข้าวโพดนะครับที่เดินทางเข้ามาก็มีแปลงอ้อยคั้นน้ำนะครับแล้วก็แปลง
ครับ ครับ
มะนาว
ครับ
มีกล้วยมีฝรั่งผสมผสานกันเข้ามานะครับก็จะเป็นล็อกหนึ่งก็จะเป็นไว้ทำนาทำพันธุ์ข้าว
ครับ ครับ
หลักๆนะครับพอเข้ามาก็จะเป็นด้าน
อืม
มะพร้าวพวกกล้วยพวกมะตะมุพอเพียง
อืม ครับ ครับ
พอเข้ามาก็จะเป็นแปลงหญ้า
อืมอืมอืม
นะครับในการสำรองเพื่อผสมผสานมาก็จะเป็นที่อยู่อาศัยเป็นอาคารนะครับพอไปอีกก็จะเป็นคอกวัวนะครับพอด้านขวามือซ้ายมือผมก็จะเป็นโรงสีเป็นปศุสัตว์อีกนะครับแล้วก็ไปอีกก็จะมีกอไผ่ข้างหลัง
ครับ ครับ อืม ครับครับ อืมอืม
มีไม้ผลมีหมากมีหลากหลายนะครับก็จะเป็นแปลงผัก
ครับ อ๋อ
อาหารปลอดภัยในชุมชนที่นี่เราก็จะส่งที่ศูนย์สาธิตการตลาดของหมู่บ้านของชุมชนก็จะมี
ครับผม ครับ อืม ครับ
ส่วนหนึ่งก็จะรวบรวมแล้วก็ส่งโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา
อืม
นะครับแล้วก็ส่วนอีกหลักๆก็จะเป็นโรงเรียนบ้านอำปึน
ครับ
นะครับก็เป็นการ พื้นที่แบบใช้พื้นที่ให้เกิดคุณค่ามากที่สุดครับผม
ครับในพื้นที่จำนวน4ไร่นะครับก็จะเห็นว่ากิจกรรมทั้งพืชนะครับที่เราได้ฟังเมื่อสักครู่นี้ก็คือทั้งนะครับอ้อยทั้ง มะพร้าวนะครับทั้งหญ้านะครับแปลงนานะครับก็เป็นการ ทำเกษตรแบบเหมือนกับ
ผสมผสาน
ให้มันสามารถที่จะหมุนเวียน
ครับเกื้อกูลกันได้
ครับมีรายได้ตลอดทั้งปีนะครับรวมถึงกลับมาถึงปศุสัตว์นะครับซึ่งก็มีโคนะครับจำนวนกี่ตัวนะครับ
ครับ ครับ โคอยู่ที่นี่นะครับก็จะมีอยู่ที่22ตัวแล้วก็จะให้กับสมาชิก
ครับ
นะครับเข้าไปเลี้ยงเพื่อแบ่งลูก
เอาไปเลี้ยง ครับผม
กันอีก7รายนะครับรายละ 2ตัว
ครับ แสดงว่า
นะครับเป็นการแบ่งปันเป็นธนาคารการกู้ยืมของกลุ่มเราเอง
อ่าฮะ อ๋อครับผมเป็นเหมือนธนาคารโค
นะครับ ครับผม
นะครับเพื่อให้สมาชิกในกลุ่มนำโคไปเลี้ยงเพื่อเอาลูก
ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็คืน
ส่งครับปีหนึ่งก็จะออกลูก2ตัวก็
ครับ
คนละตัวเพราะว่าทางแหล่งเรียนรู้เราที่นี่นะครับก็
อืม ครับ
เราได้ทุนกู้ยืมจากธกส.
ครับผม อืมอืม
ในการลงทุนในทรัพย์ในสินทรัพย์ในทรัพย์สิน
ในทรัพย์สินทั้งหมดเนาะนะครับก็เป็นเหมือนกับการเกื้อกูลคนในชุมชน
ครับ ครับ ให้กับ ครับ
ให้มีรายได้ด้วยนะครับ
ให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้แบบช่วยเหลือพึ่งพากันในส่วนหนึ่งในหลักการพึ่งพาตนเอง
ผม ครับ อืมครับผม
นะครับไม่ต้องไป ทำงานต่างถิ่น
อืมอืม
นะครับไม่ต้องไปทำงานต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพให้มีแรงให้มีรายได้ให้มี
ครับ
การเกื้อกูลในครอบครัวแล้วก็ได้มีความสุข
ครับผมก็เห็นได้ว่านะครับก็เป็นเหมือนกับเป็นวิสัยทัศน์นะครับสำหรับผู้นำในฐานะเป็นผู้นำหมู่บ้านด้วยใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้ก็ ทางผู้นำก็จะเป็นอาสาเกษตรระดับอำเภอพนมดงรัก
อ๋อครับ ครับผม ครับ
ระดับหมู่บ้าน
อืม
ระดับตำบลแล้วก็เป็นจิตอาสา
ครับ ครับผม
หลายๆอย่างครับ
อืมครับครับรวมถึงเป็นเหมือนกับเจ้าของศูนย์เรียนรู้ในการที่จะเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆในเรื่องของการทำการเกษตรที่ค่อนข้างจะครบวงจรนะครับถ้าใครสนใจนะครับท่านสามารถที่จะติดต่อขอเข้ามาศึกษาดูงานได้ที่นี่นะครับทีนี้มาดูในเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของรายได้บ้างเนาะ
ครับ
ซึ่ง เป็นความคิดหรือว่าเป็น คำถามมาตลอดนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับนอกจากที่จะปลูกข้าวทั้งหมดแล้วเพื่อนำข้าวไปขายอันนี้คือความคิดนะครับแต่ว่าถ้าทำเกษตรผสมผสาน ที่เขาเรียกว่าเกษตรทฤษฎีใหม่หรืออะไรเงี้ย
ครับ
ค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นแล้วรายได้จากการทำ ตรงนี้มันมีอะไรยังไงบ้างแล้วมันเพียงพอในการดำรงชีวิตไหมครับ
ครับก็ในเรื่องรายได้นะครับในเรื่องรายได้นะครับก็ที่นี่นะครับก็จะ หลักๆนะครับก็จะเป็นพวก พืชผักนะครับเพราะว่าจะเป็นหมุนเวียน
ครับ ครับผม
เลยว่ารายได้รายวันนะครับรายวันเราก็อย่างที่ท่านเข้ามาท่านก็จะเห็นนะครับ
เห็นครับผม
รายวันก็จะเป็นพวกผักพวกอะไรหลากหลายหมุนเวียนกันเข้ามา
อืม
ส่วนรายอาทิตย์นะครับรายอาทิตย์ผมก็ตีให้เป็นปลา
อ่ะตรงนั้นแหละ
กับไก่ไข่
ปลา ครับผม
นะครับส่วนเป็นรายเดือนนะครับรายเดือนมันก็จะมีพืชอีกชนิดหนึ่งอย่างหมากอย่าง
อือฮึ
กล้วยอย่างไผ่อย่างนี้นะครับ
ไผ่ครับครับผม
อย่างปลาอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นรายเดือน
อือฮึ ครับ
ส่วนรายปีนะครับรายปีที่นี่นะครับก็จะเป็นปศุสัตว์ที่ท่านมองเห็นเลยก็คือโค
อ่าครับครับ
นะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราต่อยอดได้นะครับก็ท่านเข้ามาท่านก็จะเห็นกองปุ๋ย
ครับครับ
นะครับในตัวนั้นก็จะเป็นถือว่าเป็นรายได้เสริมเติมแต่งแล้วก็แบ่งเกื้อกูลกัน
อื ม ครับผม
ครับผมที่รายได้แล้วก็เป็นข้าวเป็นรายปีกับบัว
อืม ครับ ครับผมก็เห็นว่ามีการทำสัญญาเกี่ยวกับการซื้อขายข้าว หอมมะลิด้วยอันนี้ยังไงครับ
ก็เป็นการรวบรวมนะครับคือที่นี่นะครับจะเป็นจุดรวบรวมเพื่อ
อืม
ให้ พี่น้องเกษตรกรได้มีองค์ความรู้ได้มีความซื่อสัตย์คุณธรรมในการทำอาหารปลอดภัย
ครับ ครับผม
นะครับส่วนแต่ก่อนเราก็ส่งที่ศูนย์สาธิตการตลาดบ้านอำปืนหมู่6แล้วก็ร้านค้าใหญ่ๆ
ครับ
นะครับที่บ้านตะอ้วนนะครับในอำเภอเขตพนมดงรัก
อืมอืมอืม ครับ
นะครับก็บ้านท่านผู้ช่วยณรงค์แล้วก็จะมี เราขายทางไลน์ทางเฟซนะครับทางอีเมลก็จะเป็นการเห็นเขาก็จะสั่งเรา
ครับผม อืม
ล่าสุดนะครับก็ลงใต้นะครับลงสุราษฎร์นะครับ
ครับผม
เป็นส่งรีสอร์ทเดือนละ2 ตัน
อืมอันนี้คือเป็นประจำ
ครับ เป็นประจำ
ครับผม
นะครับเป็นประจำแล้วก็ หลักๆนะครับก็มีการได้ไปดูงานนะครับที่อำเภอปราสาทอำเภอเมือง
อืม ครับ ครับ
หลายๆที่นะครับหลายๆอำเภอ
ครับ อืมฮึ
นะครับอย่างโนนนารายนะครับแล้วก็ชุมพลบุรีบ้างหลายๆอำเภอนะครับทั้ง 17อำเภอแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
อืมฮึ ครับ ครับผม อืมฮึ
ก็เลยได้องค์ความรู้ที่ว่าได้แสวงหา
ครับ
เข้าไปว่า หลักการตลาดที่มันจะยั่งยืนแล้วก็พออยู่ได้แบบพึ่งพาตัวเองก็เลย มีคู่ค้านะครับที่ต่างประเทศนะครับเขาจะเข้ามาแล้วก็ส่งข้าวเราไปตรวจ
ครับ
นะครับกลุ่มข้าวเราไปตรวจ นะครับเพราะว่าที่นี่นะครับก็จะเป็นGAP
อืม
แล้วก็อินซีด้วยของกลุ่มนาแปลงใหญ่
ครับครับ
อำเภอพนมรักนะครับก็จะมีสมาชิกนะครับก็อินซีนี่ก็จะอยู่ที่26ราย
อื
ของอำเภอนี้นะครับ
ม ครับก็มีเรามีการ
ครับ มีการรองรับ
รองรับมีการดูแลมีการตรวจ
ครับ ครับ ครับมีการสุ่มตรวจมีการควบคุมนะครับโดยภาครัฐนะครับหน่วยงานภาครัฐมาเป็นพี่เลี้ยงมาเป็นผู้ตรวจสอบร่วมกับ
กันครับผม ครับ อืม ครับ
ภาคพี่น้องเกษตรกร
ครับผมพอจะบอกเป็นตัวเลขได้ไหมครับว่าเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับให้สำหรับเกษตรกร
มีกำลัง
ท่านอื่นในการมาทำการเกษตรนะครับว่าเกษตรทฤษฎีใหม่มันเป็นทางรอดนะครับมันไม่ใช่ทางเลือกมันเป็นทางรอดสำหรับเกษตรกรที่ จะหันจากการทำเกษตรเชิงเดี่ยวมาทำแบบนี้นะครับว่ารายได้เป็นตัวเลขเนี่ยสามารถที่จะระบุได้ไหมครับว่า ต่อเดือนนะครับประมาณเท่าไหร่คร่าว
คร่าวๆครับก็อยู่นี้ในส่วนตัวอยู่นี้นะครับรายได้ที่เกิดนะครับก็จะมีส่วนหนึ่งก็จากโรงพยาบาล
ๆครับ
ที่นี่นะครับที่มองเห็นนะครับ
ครับ
ที่เห็นเลยเป็นรูปธรรมนะครับก็จากโรงพยาบาลก็รายได้ ประมาณเดือนละ10,000 กว่าบาทนะครับศูนย์สาธิตการตลาดก็จะอยู่ที่ประมาณ
ครับ อืม
7,000 ต่อดีเฉลี่ยต่อเดือนนะครับที่ไปส่งไก่ส่งไข่ส่งปลาส่งอะไรแล้วก็มีพี่น้องเข้ามาศึกษาดูงานก็มีการบริจาคมีอะไรให้แล้วก็หลักๆอีกก็คร่าวๆนะครับก็จะอยู่ที่รายได้นะครับเฉพาะรายได้ก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนละ
ครับ อืม ครับผม
ไม่ต่ำกว่า
อืม
30,000 นะครับก็ ในส่วนที่ว่าได้เดือนละ 30,000 นี่ก็ อันนี้ยังไม่รวมกับที่เราไปช่วยกับพี่น้องข้างนอกอีกนะครับเพื่อให้เขาเกิดแรงบันดาลใจเป็นจุดถ่ายทอดองค์ความรู้แบบนี้ให้อีก
ครับครับ ครับ ครับครับผมนี่ก็คืออยากจะให้ได้เล่าให้ฟังถึงตัวเลขคร่าวๆนะครับสำหรับท่านที่มีคำถามว่าทำเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานแล้วมันจะมีรายได้เหมือน
นะครับ
ปลูกข้าวไหมอะไรเงี้ยี
อ กส่วนอีกอย่างนะครับถือว่าขออนุญาตนะครับท่านหัวหน้า
ได้เชิญครับ
สำนักงานสภาเกษตรจังหวัดสุรินทร์เนาะขออนุญาตแล้วก็ทีมงานนะครับ
ครับผม
อีกส่วนที่มันได้นะครับก็คือความสุขนะครับความสุขที่เราได้อยู่บ้านได้อยู่กับครอบครัวแล้วก็มีเพื่อนฝูงลุงป้าน้าอามีหน่วยงานภาครัฐมีพี่น้องเกษตรกรมีเครือข่าย
ครับ
ได้มาเยี่ยมชมและแลกเปลี่ยน
ครับผม
คุยกันเสวนากันนะครับ เกี่ยวกับทางเลือกทางรอดเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆที่จะเป็นการ แบบพึ่งพาตัวเองแบบเรียนรู้แบบแลกเปลี่ยนแบบเกิดองค์ความรู้แล้วก็ความคิดต่อยอด
ครับผม้
ให ได้มาก
ครับ
นะครับ ก็ดี อีกที่ว่าพี่น้องเรา ได้อยู่ในชุมชนได้อยู่ในครอบครัว
ครับผม
นะครับได้เป็นผู้ให้ได้เป็นผู้รับนะครับผม
ครับ ตัวนี้มันน่าจะประเมินค่าไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ครับหาไม่ได้ครับ
ครับผมนอกจากได้ รายได้เดือนละประมาณสัก 30,000 นะครับ
ครับ
เบื้องต้นนะครับสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ก็คือความสุขนะครับที่ได้จากการทำการเกษตรแบบนี้
ครับ
จากพี่น้องเกษตรกรจากคนที่เข้ามาศึกษาดูงานจากการได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับแล้วก็
ครับ และก็ที่สุดไม่ได้อีกก็ถือว่าเราได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ครับผม ครับ
ประเทศไทยของเราที่เรามีจิตสำนึกนะครับที่เราได้เดินตามรอยเท้าพ่อหลวงของเรานะครับได้นำน้อมนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือเกษตรทฤษฎีใหม่หรือศาสตร์พระราชามาประยุกต์ใช้แล้วก็เป็นได้
ครับผม ครับ ครับ
องค์ความรู้ให้กับ สู่รุ่นลูกรุ่นหลาน
ครับ
นะครับเป็นการอนุรักษ์ ในระบบของชุมชนของเราต่อไปเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีงามในระดับต่างประเทศ
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็เครือข่ายต่อไปครับ
ครับนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเลยก็คือก็ได้ สืบสานและต่อยอดนะครับเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่จากในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับทีนี้นะครับท้ายสุดนะครับอยากให้ท่านกำนันวินันท์นะครับได้พูดถึงนะครับเกษตรกรนะครับหรือว่าอยากจะฝากอะไรสำหรับเกษตรกรที่ต้องการ
ที่ 9ครับ
จะมาหันมาทำการเกษตรแบบทฤษฎีใหม่โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้ครับผม
ครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะขอเชิญพี่น้องเกษตรกรนะครับไม่ว่าจังหวัดสุรินทร์จังหวัดใกล้เคียงหรือทั่วประเทศหรือต่างประเทศเองก็ดีเพราะว่าขนาดอยู่นี้นะครับต่างประเทศยังเข้ามาศึกษาดู
ครับผม
หนึ่งนะครับเราเป็นคนไทยนะครับ ในด้านเกษตรทฤษฎีใหม่หรือเศรษฐกิจพอเพียงหรือศาสตร์พระราชาผมนะครับก็ได้นำน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือหลายๆอย่างมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในครัวเรือนในชุมชนในสังคมผมว่าเป็นแบบอย่างที่ดีในหลักการพึ่งพาตนเองได้มหาศาลได้มากที่สุดนะครับไม่ต้อง วิ่งไปทำงานที่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดได้อยู่กับครอบครัว
ครับ
แล้วในส่วนที่ องค์หลายๆอย่างนะครับองค์ความรู้หลายๆอย่างแล้วก็ ใน ด้านการลดต้นทุน
อืมครับผม
นะครับมันจะเกื้อกันเองนะครับในการ ในการประกอบชีวิตประจำวัน
ครับ
ทุกวันนะครับก็อยากชวนเชิญนะครับ ทุกท่านนะครับที่กำลังริเริ่มกำลังคิดทำนำเปลี่ยนนะครับว่ามันไม่รวยแต่มันมีความสุขแต่ถ้าจะทำให้รวยมันต้องทำอีกเป็นในเชิงธุรกิจแต่
อืม ครับผม
อย่างนี้เดี๋ยวมันจะเกื้อกูลมันจะมาเองเหมือน
ครับ
ในหลวงท่านสอนว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับ
ครับผม
นะครับก็เราก็ประกอบหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้นะครับทรัพย์ในดินสินในน้ำ
อืมฮึ
ของประเทศไทยมันอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารมากมาย
ครับ ครับผม
นะครับไม่เชื่อนะครับท่านก็มองดูตามบริบท
อืมฮึ
นะครับในส่วนหน่วยงานราชการต่างๆที่เขามาสนับสนุน ก็ถือว่าดีที่สุด
ครับ
ถือว่าเติมแต่งปรุงแต่งถือว่าเสริมนะครับเป็นแรงบันดาลใจ
ครับผม
ถ้าเราไม่มีองค์ความรู้อะไรเราก็ขอความรู้จากองค์หน่วยงานภาคราชการส่วนต่างๆให้เป็นพี่เลี้ยงให้เป็นที่ปรึกษา
ครับ ครับ
นะครับผมก็มีหลายๆหน่วยงานนะครับก็ได้เข้ามาให้ความรู้ให้องค์ความรู้ได้ เสริมเติมแต่งได้มอบปัจจัยการผลิตได้แลกเปลี่ยนเสวนากันเพราะฉะนั้นนะครับ
ครับ ครับ
เดินไม่ผิดหรอกครับในเดินตามรอยเท้าพ่อนะครับหรือ เกษตรทฤษฎีใหม่มันในช่วงยุคโควิดอย่างนี้นะครับก็มีกินมีอยู่
ครับ
นะครับ ได้มีความสุขได้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ แล้วก็มีอย่างภาษาความสุขของชาวบ้านนะครับท่านเขาจะบอกว่ามีข้าวกินมีดินอยู่มีหูเยก็มีความสุขหรอกครับ
ครับครับ อ่าครับผม
แม่นบ่ครับ
ครับ
สิ่งทุกอย่างเขาบ่ต้อง <coughs> ไปค้นคว้าหาเดี๋ยวมันจะมาเองครับแต่มันต้องใช้เวลา
ครับ อือฮึ
หลักการทำการเกษตรมันต้องใช้เวลานิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องมีความเพียรความอดทน ความ ขยัน
ครับ
นะครับให้กับตัวเราเองถึงจะมีวันนี้
ครับ ครับผม
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานทุกภาคส่วน
ครับ
นะครับที่มองเห็นความสำคัญของพี่น้องเกษตรกรทุกหมู่เหล่า
ครับ
นะครับทุกองค์กรทุกชุมชนทุกภาคีทุกเครือข่ายนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับผมครับก็นี้เป็นข้อคิดนะครับแล้วก็ข้อเสนอแนะนะครับสำหรับท่านที่ทำเกษตรมาทั้งชีวิตนะครับแล้วก็เป็นบทพิสูจน์แล้วนะครับในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมาประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอาหารการกินนะครับมันทำให้ คนที่ อยู่ใน วงการนี้นะครับคือหรือว่าวงการการเกษตรเนี่ยนะครับได้มีอยู่มีกินนะครับแล้วก็ไม่เดือดร้อนนะครับครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอนะครับให้กับเกษตรกรทุกท่านได้เห็นเป็นแบบอย่างนะครับเพื่อที่จะไปดูว่านะครับเราควรจะปรับเปลี่ยนหรือว่าทำการเกษตรแบบไหนให้มันสร้างทั้ง
ทางเลือกทางรอดครับ
รายได้ครับทั้งความสุขในชีวิตได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องใน บ้านนะครับไม่ต้องไป
ชั่วลูกชั่วหลาน
ครับไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างที่สำคัญเลย นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับกำนันวินันท์สุขประสบนะครับเจ้าของศูนย์เรียนรู้โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับ
ตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับขอบคุณครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องครับ
และ ครับแล้วก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ครับ
ครับก็ที่นี่นะครับหัวหน้าถ้ามาที่แหล่งเรียนรู้เกษตรผสมผสานต้นแบบพึ่งพาตนเองบ้านโคกสูงของเราที่นี่นะครับจะให้เป็นมาตะมุพอเพียงมาตะมุพอเพียงก็เป็นคำว่าภาษาเขมร
ครับผม ครับ
นะครับภาษาเขมรก็เขาจะบอกว่ามาตะมุมาตะมุก็คือจอมปลวกเหมือนภูเขาสูงๆลูกเล็กๆจะมีทั้งนะครับแคนามะพร้าวข่าตะไคร้
ครับ อืม
หญ้ามะเขือนะครับมะละกอ
ครับ
นะครับแล้วก็มีสะเดามีมะขามป้อมมีไม้พยุง นะครับมาตะมุพอเพียงของเราก็จะมีหลากหลายนะครับมีของกินของอยู่
อ่า
แบบย่อพื้นที่จัดการบริหารให้มีประสิทธิภาพเหมาะกับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ไม่มีพื้นที่
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับจะได้ใช้พื้นที่น้อยๆแค่ประมาณไม่กี่ตารางวา
ครับผม
ให้เกิดคุณค่ามากที่สุดก็จะเป็นแบบจำลองให้ดูนะครับเพื่อเอาไปขยาย
อืม ครับ
ในพื้นที่แต่ละพื้นที่
อืม
นะครับผม
นี่ก็เป็นต้นแบบมาตะมุพอเพียงนะครับของ
ครับ ของที่นี่
ท่าน ของที่นี่ของศูนย์เรียนรู้ที่นี่
เพื่อเป็นแบบอย่างและจะขยายให้ไปที่อื่นต่อไป
ครับ ครับอีกไม่นานเนี่ยจะเต็มพื้นที่นะครับตอนนี้กำลังเริ่มสร้าง
เริ่ม ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ